ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ก็จะไปว่าสายสุดจุดเด่นแต่ว่าเกี่ยวกับการไปเดินทางเรียนมหาลัยของเราวันที่จำไม่ได้นะคะจะว่าของตัวเราเองนะคะ วันที่25นะคะไปแล้วนะคะพรุ่งนี้จะใกล้วันที่26แล้วใช่ไหมวันที่26ของเราศึกษาบรรดาเขาว่าสำคัญก็คือว่าอันที่อย่างใดหนึ่งก็จะเป็นสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นหยุดช่วงวันสงกรานต์นะคะ ก็คือเพราะว่าวันสงกรานต์ของเราจะว่าจับใจใช่ไหมคือว่ามันเป็นที่สำคัญคือ เพราะว่าทางนี้คือบัตร ATM แล้วก็บัญชีประมาณเนี้ยใช่ไหมคะแล้วต่อกันมาด้วยนะเพราะว่านะคะคือว่าได้อย่างไรประทับใจก็คือมาทางกระเป๋าแล้วก็มีอย่างใดหนึ่งแล้วก็คือว่าเราโซ่ต้องหน้าที่สุดเลยก็คือแต่ว่าก็จำทางได้ด้วยว่าในการก็คือได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ว่าอาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องอะไรการเรียนมหาลัยใช่ไหมพวกเรียนภาคพิเศษทั้งนั้นด้วยนะเขาบอกว่าภาคพิเศษใช่ไหมพิเศษของเรานะคะ ซึ่งต่อจากนี้ไปนะคะ ก็คือภาคเรียนพิเศษก็ยังดีมากกว่าภาคปกติอีกเยอะอยู่ภาคปกติมันจะแพงถ้าเราไปดูนะคะไปดูของต่างๆได้อย่างไรไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มันดูบัตร ATM กันดีกว่านะคะ นี่คือของธนาคารกรุงไทยดีกว่านะคะ อันนี้คือสแกน QR code นะคะ ก็คือไม่ใส่บัตรนะคะนี่ใส่สองบัตร ATM นะคะ ก็ต้องระวังของ ข้อมีข้อระวังป้องกัน เพื่อป้องกันเงินในบัญชีของท่านสูญหายและรหัสประมาณนี้ใช่ไหมคือว่าถ้าเป็นของกรุงไทยนี่ใส่ซองเข้าไปด้วยว่า ใส่ซองก็ด้วยก็คืออย่างใดหนึ่งแล้วว่า ตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็ แต่ว่าอย่างใดหนึ่งนี้ใส่ซองนี้เป็นไงบ้างนะคะคือว่าในของว่าช่วงก่อนสงกรานต์ใช่ไหมแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งซึ่งดูบัตร ATM นะคะของธนาคารออมสินนะคะ ประมาณนี้มีสแกน QR code ตรงนี้ใช่ไหมสแกน QR code ของเรานะคะก็ โค้ดก็อย่างใดหนึ่งเขียนชื่อเซ็นชื่อเขียน ชื่อเซ็นชื่อประมาณนี้ที่สบายใจที่เอายังอยู่นะคะ นี่ของอันนี้บัตรไม่อันนี้เพิ่งทำบัตรใหม่ใช่ไหม ทำบัตรใหม่บอกว่าอย่างใดหนึ่งก็จะว่ารู้กับเพิ่มพอจากทางนี้ก็คือว่าที่ทุกคนที่ใช้ได้ดีที่สุดแล้วเราสามารถให้บัญชีการกดได้ด้วย ซึ่งมาดูพวกอีกลอโซ่กันดีกว่านะคะพวกอีกลอโซ่ใช้ไม่ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะซึ่งว่าใช้ไม่เยอะของเราตรงนี้ข้างล่างอันนี้คือลอโซ่นี่ตัวตุ๊กตาหมีลอโซ่ใช่ไหมคือว่าอาจจะเป็นอย่างใดหนึ่งนะคะเพราะว่าน่ารักไหมน่ารักมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็แต่ว่าจะเป็นอย่างใดหนึ่งใช่ไหมเดินทางเลยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ซึ่งว่าประทับใจดีที่สุดเลยก็คือ แล้วว่าซึ่งนะคะว่าระดับระดาอีกด้วยและเช่นกันว่าอย่างไรก็จับใจเดี๋ยวว่าเอาไปเขียนเลยไปเขียนต่างๆโจทย์ต่างๆสรุปแล้วก็คือว่าใช้อีชีวิตอย่างที่สุด ซึ่งมันทาแป้งหน้าดีกว่าของจอสันนะคะทาแป้งหน้าซึ่งได้เลยใช่ไหม บิสกิเกอร์ของแต่ยังไม่แกะเลยนะคะตัวอันนี้สะไว้ทาหน้าทาตัวได้ด้วยนะคะกระป๋องละ12 บาท11 บาทประมาณเนี้ยนะคะเพราะว่า ใช่ไหมคะทุกคนแล้วว่าแป้งนี้หอมจังเลยนี่หอมนะ ถ้าบอกว่าแป้งนี้น่ารักน่าจะบอกกันด้วยนะใช้ได้ทาหน้าไว้อีกสำหรับเรานะคะเขาว่าทาแป้งซาสิตัวอีกนะคะ คือว่าจับได้นะคะทุกคนซึ่งทาแป้งทาหน้าทาตัวทา เท้าประมาณเนี้ยใช่ไหมคือว่าอย่างอีสุดด้วย มาดูพวงกุญแจลอโซ่ดีกว่าแบบลอยน้ำว่ายน้ำแบบน้ำสีชมพูกันดีกว่าซึ่งว่าอันนี้คือตัวอักษรลอโซ่ใช่ไหมคือว่าไปใช้ไปเรียนไปยังไงบ้างใช้ไปเรียนมหาลัยแล้วก็รู้สึกว่าคล้ายๆผ่อนกับว่าอย่างใดหนึ่งแล้ว นี่จำเป็นไหมน่าจะจำเป็นแน่นอนอยู่แล้วนะคะทุกคน ซึ่งจำเป็นอย่างใดบอกว่า น่าจะเป็นจำเป็นอยู่แล้ว ถ้าบอกว่าถ้าใครไม่จำเป็นก็ไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ถ้าที่ท่าก็ด้วยว่า เป็นอย่างใดหนึ่งเนี่ยแล้วว่าไม่ใช่ตัวนี้ก็คือ อ๋อขอรอต่อไปด้วยนะ จะบอกว่าอย่างอีกด้วยซึ่งมาดูพวงกุญแจลอโซวีตัวอักษรลอโซอีกแล้วนะคะ แต่ว่าแบบตัวเป็นแบบตัวนะคะเพราะว่าอย่างใดใช่ไหมแบบตัวแบบตัวทั่วไปบอกว่ามันเป็นน่ารักเขาจะที่แท้อีกนะคะเจ้าตัวโซ่ลอโซ่น่ารักเหมาะสมสุดด้วยก็คือว่าลอโซ่สมัยนี้นะคะ ก็ใช้ลอโซ่กัน ถ้าใช้ลอโซ่บอกว่าที่ตัวซอลอโซ่ตัวต่อลอโซ่นี่ก็ยังได้กำลังได้กำลังดี แต่ว่าชุ่มฉ่ำด้วยนะคะจะว่า ลองดูกับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากมาพวงกุญแจใส่ได้เอาไว้ใช้ไปเรียนต่อมหาไว้ใช้ไปเรียนอะไรนะดีที่สุดด้วยก็คือเด็กด้วยซึ่งมาดูต่อลอโซ่กันดีกว่าตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งไว้ใช้ไปเรียนนะคะลอโซ่น่ารักคู่นี้เช่นแช่แซ่แซกประมาณนี้นะคะใช่ไหม ลอโซ่แบบของเราตัวเราเองก็ว่าใช้เอกลักษณ์เนี่ยก็คือว่าลอโซ่คุณภาพจะมีใช้ตัวอะไรด้วย ในของปีที่แล้วใช้ของปีที่แล้วก็คือ อย่างใดหนึ่งนะแล้วก็ว่าน่าจะน่ารักไหม น่ารักมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอย่างใดหนึ่งแล้วก็พวงกุญแจลอโซ่ทั้งหมดนี้นะคะ จะเอาไปก่อน แล้วก็เพราะว่าอย่างใดหนึ่งแล้ว ซึ่งว่า ตัวลอโซ่ราคาเท่าไหร่น่าจะกว่า2,000อีกก็อย่างไรบ้างแล้วมาดูตัวต่อหูฟังกันดีกว่าตัวต่อหูฟังนะคะแต่ว่าชิ้นละ79 บาท 80 บาทนะคะ ซึ่งแต่ว่าต่อสายเสียกันจะได้ไหมนะคะทุกคนก็แต่ว่าและซึ่งตัวต่อสายหัวต่อแบบเจ็บเครื่องเสียงแล้วก็หูฟังแต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วก็ซึ่งว่าจะใช้ตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะถ้าว่าใส่ทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าของมีคุณภาพใช่ไหมอันนี้จะมีตัวต่อหูฟังไว้เสียบกับมือถือแท็บเล็ตโทรศัพท์ได้ด้วยกันแต่ว่ามันเป็นที่คุณภาพจะบอกว่า ซึ่งว่าใช้ไปเร็วซึ่งไปเต้นในสนั่นด้วยเดี๋ยวได้ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยของเรานะคะ จะว่าจำเป็นไหมน่าจะเป็นอยู่แหละ แล้วก็ใช้บัตรอันนี้นี่ของปีนี้นะคะในของนี่ของไม่ล่าสุดใหม่ใหม่ใหม่เลยนะบอกว่าทางหน้าเมืองไทยก็จากสถานการณ์ก็ว่าเป็นเกิดขึ้นได้มากที่สุดด้วย ก็คือว่าแบบอย่างใดหนึ่งแล้วก็ใช้บัตรนี้เอาไว้ใช้ไปเรียนมหาลัยกดเงินด้วยบัญชีได้ด้วยว่า สถานการณ์บอกว่ามีคนจำเป็นได้จะใช้เรียกว่ายังได้ทางการแข่งขันจริงๆเราจะว่าเรายังในสิ่งที่เก็บไว้ในทางเป็นที่สุดด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ จะสู่ช่องหนูนะคะ ให้เข้าใจเข้ามานะคะ กดไลค์กด love กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะ ติดตามด้วยนะคะ ก็ สวัสดีนี่คือสมาชิกนะคะ นี่คือบัตร ATM นะคะของธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็แต่ว่าอันนี้บัญชีอันนี้คือสแกน QR code ข้างซ้ายนะข้างล่างด้วยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะสองอันนี้หมดอายุ2029นะคะ ก็คือว่า ถึงค่าด้วยนะคะ อย่าลืม ด้วยนะคะ ติดตามด้วยค่ะ ติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย